สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มาดูนะครับผม เรานำเหล็กเก่านะครับเหล็กเก่าที่เป็นเหล็กโครงประตูนะครับหลังจากที่เราไปทำ ประตูบานเลื่อนนะครับซื้อมา เรามาดัดแปลงนะครับ เอามาทำเป็น ซาเล้งนะครับผม นะครับพ่วงข้างมอไซค์นะครับ เนี่ย ไม่ไม่ได้มีวิดีโอนะครับถ่ายแต่ภาพไว้นะครับผมแต่ว่าอยากจะนำเสนอว่า เหล็กรุ่นเก่านะครับมันทนนะครับมันแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็พอดีได้ญาตินะครับที่เป็นช่าง นะครับออกเชื่อมให้อย่างดีเลยนะครับผม นะครับก็เลยได้พ่วงข้างดีๆมาใช้ เหล็กยังเหลืออีกนะครับ ยังมีอีกนะครับผม นี่แหละครับผมหลังจากที่ว่าเราซื้อมาเลยซื้อของเก่าเข้ามาเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับยังใช้ประโยชน์ได้นะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังจะเสร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นะครับเราก็จะลองจับใส่มอไซค์ดูนะครับ นี่ครับผมใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ